โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ เทคนิคบริหารแบบปลาดาวกลับหลัง เป็นเทคนิคที่ช่วยให้เราบริหารจัดการงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เรามาฟังเทคนิคนี้ร่วมกันนะคะว่าเทคนิคของการบริหารแบบปลาดาวกลับหลังเป็นยังไงนะคะ หลายๆครั้งที่เราทำงานเสร็จ เราก็อาจจะปล่อยผ่านงานนั้นไปใช่ไหมคะ เพราะเราคิดว่าเราทำงานชิ้นนั้นได้ดีแล้ว หรือบางครั้งเราก็ยังรู้สึกว่างานของเรายังทำให้ดีได้มากกว่านี้ แต่ก็ไม่รู้ว่าเราจะบริหารจัดการอย่างไรให้งานของเราออกมาดีกว่านี้ได้ เรามารู้จักวิธีการบริหารงานแบบปลาดาวกลับหลังกันนะคะ เป็นเทคนิคของการที่ทำให้เราบริหารในองค์กรของงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะ วิธีการบริหารงานแบบปลาดาวกลับหลังเป็นแบบไหนนะคะ วิธีการบริหารงานปลาดาวกลับหลัง หรือชื่อภาษาอังกฤษของเขาก็คือ The Starfish Retrospective เป็นเทคนิคในการบริหารงานที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยคุณแพทริกครู ซึ่งเขาคิดมาว่า เพื่อต้องการให้ทีมงานได้ไต่ตรองถึงคุณภาพของงานหรือกิจกรรมต่างๆ มากกว่าการแค่รับรู้ว่า สิ่งไหนที่เราทำได้ดีอยู่แล้ว สิ่งไหนที่ยังทำได้ไม่ดี ดังนั้นนะคะ แทนที่จะระบุสิ่งที่เกิดขึ้นในการทำงานว่า ไอ้ส่วนนี้ดี ตรงนี้มันยังไม่ดี ก็ให้ตัวทีมงานละค่ะ ลงความเห็นระบุความเฉพาะเจาะจงมากขึ้น ว่างานตรงนี้ที่ทำนั้นดีแล้ว แล้วมันดีเพราะอะไร ในทางตรงข้ามนะคะ งานไหนที่มันไม่ดี เราผิดพลาดตรงไหน ก็ให้ทีมงานระบุให้มันเฉพาะเจาะจง ให้เห็นถึงภาพรวมของงานนะคะ ว่าดีเพราะอะไร และไม่ดีหรือผิดพลาดตรงไหน วิธีการบริหารงานแบบปลาดาวกลับหลัง จะเป็นการที่เราแบ่งงานออกเป็น ห้า ประเภทด้วยกันนะคะ จากนั้นเราก็จะระบุลงไปว่างานที่เรามีอยู่ในมือเป็นข้อไหน แล้วก็เขียนออกมาในรูปของแผนภาพที่มีลักษณะของ ห้า แฉก คล้ายกับรูปร่างของปลาดาว จึงเป็นชื่อของเทคนิคการบริหารแบบปลาดาวกลับหลังนั่นเองค่ะ เรามาดูงาน ห้า ประเภทของการบริหารงานแบบปลาดาวกลับหลังนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ประเภทที่หนึ่ง สิ่งที่ดีก็ทำต่อไปนะคะ งานไหนที่ทีมงานของเราทำได้ดีอยู่แล้ว ก็ให้สมาชิกในทีมให้ความสำคัญกับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น หรือสิ่งที่สมาชิกในทีมชอบเกี่ยวกับโครงการที่ทำ แล้วตัวทีมงานของเราได้คุณค่าอะไรจากการทำงานนี้ ตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเราไม่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างหนัก งานนี้ก็จะไม่ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีเลย ดังนั้นทีมงานของเราก็จงภูมิใจในตัวของเราเองนะคะ ที่อดทนฝึกฝนอย่างหนักเข้าไว้ นั่นก็คือสิ่งที่ดีอยู่แล้วก็จงทำต่อไปประเภทที่หนึ่งนะคะ ประเภทที่สอง ลดการทำงานบางอย่างลง งานบางประเภทอาจต้องใช้กำลังคนมาก หรือใช้เวลานานมากๆในการทำ แต่ผลงานที่ออกมาได้นั้นกลับไม่ได้ยิ่งใหญ่หรือไม่ได้คุ้มค่ากับเวลาที่เราเสียไปนะคะ ดังนั้นเราก็ควรจะลดงานประเภทนี้ลง เพื่อให้ไปทำงานอย่างอื่นได้มากขึ้นค่ะ ตัวอย่างเช่น ถ้าต้องการประชุมทุกวันเป็นเวลานานๆ แต่กลับว่างานประชุมครั้งนั้นมันไม่มีเป้าหมาย หรือไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจน ว่าการประชุมในแต่ละครั้งเราต้องการอะไรล่ะ เราอาจจะลองลดการประชุมลงนะคะ แล้วลองไปกำหนดหัวข้อหรือผลสรุปของการประชุมให้ชัดเจนมากขึ้น น่าจะได้ประโยชน์ที่มากกว่านะคะ ปะงานประเภทที่สาม งานไหนหรือกิจกรรมไหนที่ส่งผลดี ก็ให้ทำเพิ่มขึ้นนะคะ งานบางงานหรือกิจกรรมบางอย่างขององค์กร ที่เราทำไปแล้ว และเรารู้สึกว่ามันเป็นผลดี หรือทำให้องค์กรของเราดีขึ้น เราก็ควรทำสิ่งเหล่านี้ให้มากขึ้นใช่ไหมคะ ตัวอย่างเช่น ถ้าในองค์กรของเรามีการจัดอบรมความรู้ให้กับพนักงาน แล้วทำให้พนักงานของเราเก่งขึ้น แบบนี้เราควรจัดอบรมให้มากขึ้น ในทางอีกลักษณะหนึ่งนะคะ การคุยงานข้ามทีม ทำให้เราเห็นว่างานของเราเชื่อมโยงกันอย่างไรบ้าง และทำให้เราเข้าใจงานนั้นมากขึ้น ก็ให้คุยกันมากขึ้นนั่นเองค่ะ นั่นก็คืองานไหนหรือกิจกรรมไหนที่ส่งผลดี ก็ให้ทำเพิ่มขึ้นนะคะ มาดูงานประเภทที่สี่ค่ะ งานบางชิ้นต้องหยุดทำนะคะ งานบางอย่างเป็นสิ่งที่มันไม่เป็นประโยชน์ต่อแนวทางการพัฒนาขององค์กรเลย หรือเป็นงานที่ไม่ได้สร้างมูลค่าอะไรออกมาเลย แบบนี้เราก็ควรจะหยุดและเลิกทำงานชิ้นนั้นนะคะ ตัวอย่างเช่น สำหรับบางองค์กรที่งานของพนักงานแต่ละคนออกมาเป็นชิ้นๆ เป็นอันๆ เช่น งานเขียนหนึ่งบทความ ก็ไม่จำเป็นที่ต้องเขียนอีเมลสรุปว่าแต่ละวันพนักงานทำอะไรไปบ้าง จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะ เพราะมีผลงานออกมาให้เห็นชัดเจนอยู่แล้ว ประเภทที่ห้า ประเภทสุดท้ายนะคะ เริ่มทำสิ่งใหม่ๆ การเริ่มทำงานใหม่ๆ ที่เราไม่คุ้นเคย หรือเป็นงานที่เราไม่เคยทำมาก่อน จะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับตัวเราเองนะคะ ในการเรียนรู้สิ่งต่างๆ เพื่อให้การทำงานของเรามีชีวิตชีวา และทำให้เราสนุกสนานมากขึ้น ซึ่งการทำสิ่งใหม่ๆ ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นงานที่เราไม่เคยรับผิดชอบมาก่อน แต่อาจเป็นการทำกิจกรรมนอกเวลา หรือการทำงานอดิเรกที่ไม่เคยทำมาก่อน ก็รวมอยู่กับสิ่งนี้ด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น ปกติแล้วเรามักเคยนำเสนองานผ่านโปรแกรม PowerPoint ก็อาจจะหันมาลองใช้การปริ้นใส่กระดาษให้พนักงานทุกคนอ่านและแสดงความคิดเห็นลงไปแทน นั่นก็คือแนวคิดทางหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าการทำลักษณะการพรีเซนต์แบบนี้อาจทำให้เราได้ไอเดียใหม่ๆก็เป็นได้นะคะ จากการที่เราแค่อ่านผลงานจากโปรแกรมมาเป็นการอ่านจากกระดาษ ซึ่งเราสามารถที่จะขีดเขียนสร้างจินตนาการของตัวเราไปได้ อาจทำให้เราเกิดไอเดียใหม่ๆก็เป็นได้นะคะ เรามาทบทวนอีกทีนึงนะคะ สำหรับงาน ห้า ประเภท ในเทคนิคการบริหารงานแบบปลาดาวกลับหลัง ประเภทที่หนึ่ง สิ่งที่ดีอยู่แล้วก็จงทำต่อไป สอง ลดการทำงานบางอย่างลง สาม งานไหนหรือกิจกรรมไหนที่ส่งผลดีก็ให้เราทำเพิ่มขึ้นนะคะ สี่ งานบางชิ้นอาจต้องหยุดทำนะคะ และข้อสุดท้าย ข้อที่ห้า เริ่มทำสิ่งใหม่ๆค่ะ การแยกงานออกเป็น ห้า ส่วนตามเทคนิควิธีการบริหารงานแบบปลาดาวกลับหลังนี้ จะช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมของงานโดยรวมได้ลึกซึ้งกว่า และทำให้พนักงานเข้าใจปัญหาหรือคุณภาพของงานได้ดีกว่าการพูดแค่ว่า งานนี้ดี งานนี้ไม่ดี นั่นเองค่ะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast